อื้อหือ ปลาช่อน
จะเอาแล้วนะเมื่อกี้นี่
อืม ไม้แน่ๆ ปลาช่อน
ไม้สองก็ยังติดมาอีกโอ้ ไม่ช่อนนะครับ ไม่ช่อนนะครับ
ดำ
ไม่ช่อนนะครับ
ดำน้อย ดำก็ดำ ดำดำเขียว
นี่สามไม้การ์ดสามไม้ดุจริง โอเค เหยื่อมันหลุดพอดีนะครับมานะ ปลาก็ไซส์ โอ้ ถึง2 โลเนี่ย
ประมาณ
แต่ว่า ดำปึ๊ดเลยนะครับ ดำเขียวเลยเหยื่อที่ใช้ก็เป็น กบระเบิดหมายนะครับกบกระโดดโอ้ เละหมดแล้วครับวันนี้ สายหน้าฟูโรคาร์บอนแท้ 100% ของค่ายเต็มคำนะครับ แล้วก็สาย PE ที่ใช้ สาย PE ก็ PE 3ครับทัก9นะครับของสเต็ปรัว โอเคครับเรือมันเล็ก ทำอะไรก็ไม่ค่อยสะดวกเดี๋ยว นี่ครับปลาที่ได้นะ ไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยครับผม กบกระโดดระเบิดหมาย โอเคครับผม